และสาว ลงไหลมา บ่าวพี่ชายอย่าตามมา บ่าวพี่ชาย อย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา เอ
สาวหน่อยเพชรบ้านแพง พาพี่น้องชาวทุ่งเขาหลวง ฟอดหวานหวานกับลำเพลินชมทุ่ง สมอบความรู้สึกที่ อีกหนึ่งศิลปินจากศิลปกรรมประสาทมหาวิทยาลัยขอนแก่น น้องฝ้ายนิรุบล พระเอกช้างจักรพันธ์ พระเอกตันเพชรบ้านแพง
โอ้ยเดชายฟังเดือทานสายสารห้องทรงลงไปท่องในกวงชมทวงห่วงน้องนั่งเหลียวจองละทองเที่ยวเลี้ยวหาเห็นผู้ป่าในนาหลอกลงในน้ำดังตะกาเห็นแมงดายิ้มใส่เสียงกบใหญ่แอบห้องผู้ดังกองกองน้ำเสียงเจียวจ้าห้องทรงสะสวนเขียดจะน่าจอแจนและแอแอนพองพองย้อนลงน้ำเลยหน้ากาวานแดนอีสานพัดฟื้นขึ้นแท่ดังเดียวนั่งลัดเลี้ยวมาสมพงยังเหินเดินไปตามคันนาสื่นสมใจยิ่งสิงเอ็นคู่ปูหน้ากำใหญ่อยู่ทั้งก้อนขี้ไทยเอ็นสะไกเขียดมองผู้กวนน้ำโดดหนี จิมที่ดีใจเลยระตาแม่สาวปูนาขึ้นมาลงตากลมนายชาวพ่อมาตักลงพวกแม่ปลาใจชมลอยลองวารีเขียดอีโมโตกันจากหน่อยอาบน้ำสนุกใจกระโดดตีลังกาพอไอ้ของทองเฮงขึ้นมาพวกไม่เขียนจะนาการดารบกวนแมงละงำน้ำลอยอยากโหลดนึกอยากขอโทษโหลดแฟนไม่ชวนสุดแต่แทนละสายแน่ผู้ควรพ่อกับใหญ่หวยหวนฟ้าสุเป็นอย่างกัน
สัญญาร้องไปทำน้องบ้านทงสัญญาร้องไปทำร้องบ้านทงฝนตกลงน้ำหงละไทยบ้านชุ่มเย็นใจละเต้นดีที่มันที่มันนี่ไทยเลี้ยวลงไปหน้าเดินละเบิงคู่ของน้ำงามไหลเดอีสานเฮาเอ้ยเป็นตะบ้าเดียวเบิ่งจนตะเวนละคำคอยสาวน้อยคอยหวนทุกสิ่งล้วนท้องถิ่นแดนกลางหาประกาศใจชายไม้กายย้ำดีมีป่าน้อยป่าไส้แม่ทางกินอีหยังมากล้นละจบแท้แต่ทองอายและน้องบ้านป่าผาดอนจานสอนในใจแจ่มใสเรื่องลาคำกะน้อยละนาเเดินหน้าตกใจประสงค์ต่อกันเขาหวังได้ขาแงถึงหน้าแรงพักวันมาท่านโดนเดือนหัววนเวียนมาไถนาเตรียมไว้เตรียมแต่คาดลงนากาไม้ไปพิไทยเป็นคืนละคืนบ้านคอนเทินพ่อแม่เอิญให้ลูกซอยคนควายเอาไว้ไปไถนาอยู่สวนบ่เคยเห็นอยู่สวนบ่เคยเห็น
ขอบพระคุณแม่โรสคนสวยด้วยนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่น้องค่ะ
บักม่วงแซ่บแซ่บ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สืบสานศิลปะวัฒนธรรมลำเพลิน ให้อยู่คู่พี่คู่น้องคู่คนอีสานตลอดไป นี่คือลำเพลินเงินล้านจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ชิมพี่ดีใจเรื่องร่าแม่สาวปูนาขึ้นมานอนตากลมไล่ชาวพงมาตากลมควงหน้าผาเธอชมลอยลมวารีเกียรติโมโตกันกันหน่อยอาบน้ำสนุกใจกระโดดตีลังกาพอไอ้พ่อพงเพลงขึ้นมาถูกไม่เคียงกันนาจะจะรบกวนแมงละงำหน้างออย่าโกรธนึกอยากขอโทษโกรธแฟนไม่ชวนสุดแต่แขนละสายเรียนคู่ควรพ่อกบใหญ่หวยหวนว่าจะเป็นอย่างกัน
สัญญาร้องไปทำน้องมาตกสารนะร้องไปทำน้องมาตกฝนตกลงน้ำโมงละไทยบ้านชุ่มเย็นใจว่าเต้นดีนี่วันนี้วันนี้ไทยเดียวลงไปนานเบิ่งผู้ของน้ำงามไหลเดอีสานเอาเอ้ยเป็นแต่ท้องหน้าเที่ยวเบิ่งโจดตะเวนละคำคอยสาวน้อยคอยหวนทุกสิ่งล้วนละทองทิ้นแดนกลางงามประการใจชายไม่กายย่ำนี้มีป่าน้อยป่าไส้ในทางจิตมีอย่างมากล้นจนแท้แต่ทอไอ้และน้องบ้านป่าขาดอนตาสะอ่อนในใจจะมาใส่เรื่องลาคำนาน้อยละนาเดินหน้าตรงใจประสงค์ต่อการเขาหวังได้ขาแงงถึงหน้าแรงละพักวันมาทันทนเดือนหกวนเวียนมาไถนาเตรียมไว้เตรียมแต่ข้ากะลงอากาไม่ไปพิไทยเป็นคืนละคืนละบ้านคอนเทินพ่อแม่เอิญให้ลูกซอยคนไฟเอาไฟไปไถนาอยู่สวนบ่เคยเวนอยู่สวนบ่เคยเวน
พี่น้องเอ๋ยฟังเสียงพิณเสียงแคนห่าวเสียงกล่องเย้าตุ่มแล้วเตินพี่น้องเอ๋ย สาวหน่อยเพชรปานแพงลำเพลินเอิดซุ่มเจ้าพี่น้องมาฟังเรื่องต่อนิทาน ในคืนนี้นำเรื่องใหม่มาเสนอ ให้แฟนๆติดตามเรื่องนิทานในตอนต้น สี่กุมารหรือจำปาสีตนหลายคนอยากฟังเรื่องพี่น้องเอ๋ย เลี้ยงลำดับเงียงคอให้แฟนเจ้าต่อนิทาน ฉากแรกกล่าวถึงราชาเจ้าพระนามว่าจังกิน นอกนครหลายปีได้ไทยเมืองกระชมสื่นพี่น้องเอ๋ยแต่วันขึ้นทุกมือนี้มีไพ่หายเข้าสู่เมือง คำขึ้นนี้สาวน้อยเพชรปานแพง นำเสนอนิทานเรื่องจำปาสีตน สมบัติพญาจักยินคุณอาทิตย์ศรีไพร มเหสีจันทิมาสมบทบาทโดยคุณรุ่งนภาเพชรปานแพง
ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับ จากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ 12 มือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ นี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับ คุณลำยองหนองหินฮาว แล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาว แล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอ้แม่นมณีวันครับ ศิลปิน5คนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงพร้อมครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ครับเพลงไปวันที่18 9โมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่18เริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่24 9โมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีร้องเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่29ศิลปิน5คนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเข้ากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาทเหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่า3มือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือ109 บาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือ109 บาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิง3มือครับ3มือก็จะมีศิลปิน แต่ละ3วันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ3มือใน1ลิงในราคา290 บาทครับ290 บาทแต่ว่าสันมือต่อมือ109 บาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจาก100จาก 1,348 บาทเหลือเพียง999 บาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ